สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยานปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงซึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตมหินันตังอปัตตัญจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจาโยธัมมัง ตัทธาตัทธาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายจะมีในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความพัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภเทการโตติสันโตจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่ง เจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดปิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาป เราจะเป็นทายาทหรือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเห สัมภตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุชัดขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจาเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปัตตนิ ทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยภนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกรณเตถาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิ อุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจาปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายาจะ อัมเหรคโตสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติง วุทิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต บทสวด สัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทธานิกตสายานัน ยานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตตาเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตา ติทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยธิกนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสัง นิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขาชีวิโน เคมัปปะทันจาปะปนตุเตสสา สิชตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วได้โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า แอดมินผู้ตรวจสอบ และวัตถุมงคลพระพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ